ขั้นตอนนี้นะครับก็ใช้ตัวอักษรสีแดงนะครับก็ใช้สีแดงตัดเส้นเลยครับ หลังจากเขียนตัวอักษรสีแดงเสร็จนะครับ ก็มาใส่พื้นหลังนะครับเป็นสี เขียวอ่อนนะครับใส่พื้นหลังไป นะครับแล้วก็มาใช้ตัวอักษรสีแดงนะครับเขียนว่าหมึกแดงด้านมุมขวาล่างซองนะครับ มาถึงวิธีการลงสีเส้นบะหมี่นะครับ ก็ใช้สีเนื้อนะครับแล้วก็สีส้ม ระบายพื้นหลังก่อนนะครับอ่อนๆไว้ก่อน มาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็เก็บรายละเอียด ร่อง ของเส้นนะครับร่องลึกของเส้นให้มีความชัดเจนนะครับ มาถึงขั้นตอนรายละเอียดของในถ้วยนะครับก็ใส่รายละเอียดต่างๆนะครับพริกนะครับสีแดงครับใส่ไปนะครับมีสีส้มแทรกไปด้วยนะครับ ใบมะกรูดนะครับสีเขียว เขียวอ่อนนะครับแล้วก็แทรกด้วยสีเขียวเข้มเข้ามาด้วยนะครับ ระบายให้กลมกลืนกันเลยนะครับ ในส่วนของเห็ดนะครับก็เราระบายสีอ่อนไว้เมื่อตะกี้นะครับแล้วก็มาใส่ร่องลึกนะครับของเห็ดนะครับแล้วก็มีส่วนของตะไคร้ด้วยนะครับก็มาใส่รายละเอียดตามต้นฉบับเลยครับ ในส่วนของตัวกุ้งนะครับ สังเกตนะครับว่ามีสีส้มแล้วก็มีสีเหลืองแทรกนะครับ แล้วก็ระบายสีเหลืองไปก่อนนะครับ รองพื้นไว้นะครับ ตามด้วยระบายสีส้มนะครับ แทรกเข้าไปแล้วก็ระบายให้กลมกลืนกันนะครับ ให้สีเหมือนกับกุ้งที่อยู่ในซองนะครับ ก็มีส่วนสีน้ำตาลนะครับ มาเก็บรายละเอียดร่องลึกต่างๆนะครับ ส่วนที่เป็นหนวดของกุ้งนะครับ แล้วก็หัวของกุ้งนะครับ มีตาด้วยนะครับ ก็เก็บรายละเอียดตามต้นฉบับของซองเลยครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็มาเขียนสีเขียวอ่อนนะครับ ของตัวอักษรรสต้มยำกุ้งนะครับ เขียนสีเขียวอ่อนให้ชัดเจนนะครับ ตัวอักษรเล็กๆนะครับอ่ะเราก็ไม่ต้องใส่รายละเอียดให้เยอะครับ บลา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 ไว้นะครับอ่ะให้รู้ว่าเป็นตัวอักษรนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไวๆนะครับซองสีส้ม เทคนิคสีไม้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง วาดรูปส่งครู By KruBall ด้วยนะครับ